สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์สุทธิสุขจาก DST Intertrading วันนี้ผมมี Windows Intercom รุ่นใหม่มาแนะนำครับ คือ Hello TW106 ที่ได้รับการอัปเกรดมาใหม่ให้มีเสียงดังคมชัด ไม่มีเสียงหอน สวิตช์แบบใหม่ ซึ่งรุ่นนี้เหมาะสำหรับติดเคาน์เตอร์ให้บริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์จ่ายยาประชาสัมพันธ์ในโรงพยาบาล โรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร หรือในสถานที่อื่นๆที่ต้องการครับ การใช้งานง่ายมากๆ เพียงเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ เปิดเสียงก็ใช้งานได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การติดตั้งก็ง่ายสุดๆ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ แค่เสียบอะแดปเตอร์ เสียบไมค์และเสียบสายเครื่องลูก มีกาวสองหน้ามาให้พร้อม เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ Windows Intercom รุ่นนี้มี Noise Reduction ช่วยตัดเสียงรบกวน สามารถปรับ Sensitive ไมค์ได้ทั้งสองทาง ทำให้คุณภาพเสียงคมชัดสูง มีความดังมาก สามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่แม้มีเสียงรบกวนมากก็ตาม ก้านไมค์ปรับทิศทางได้อิสระ มีช่องต่อไมค์ wireless ไมค์ภายนอก และช่องต่อสำหรับฟังก์ชันบันทึกเสียงภายนอกขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตร volume ปรับระดับเสียง 2 ทิศทาง พร้อมไฟสถานะแสดงการพูดคุย และมีปุ่มปิดไมค์กรณีไม่ได้ใช้งาน ง่ายต่อการควบคุม ตัวลูกมาพร้อมกับสายเชื่อมต่อยาว 2 เมตร มีไมค์ในตัว ลำโพงขนาด 5 วัตต์ มีกาว 2 หน้าและตัวเก็บสายไฟมาในชุด ง่ายต่อการติดตั้งในทุกพื้นที่ สามารถติดตั้งเองโดยไม่ต้องง้อช่างเลยครับ เห็นไหมครับว่าอุปกรณ์ชุดนี้ช่วยอำนวยความสะดวกใช้งานง่ายติดตั้งง่าย คุณสมบัติดีมากๆรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำเลยครับ หากสนใจอุปกรณ์ชุดนี้หรืออุปกรณ์อื่นๆของเราสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณครับ